เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาในงาน ทำโรงทานมหาสังฆทานค่ะ
รถนะครับ
ก็จะเป็นออกโรงทานชากาแฟร่วมกับพี่ๆค่ะนะคะ
อย่าติดจอดใกล้ต้นบักตาลเลยนะครับเด้อเพราะบักตาลมันมีหน่วยนะครับ มันอาจจะหล่นใส่รถได้
ใน โรงทานของวัดนานวลค่ะวันที่สิบหกสิงหาค่ะกับพี่ๆค่ะนะคะ
นะครับมันบ่ปลอดภัยครับเนาะหาหมองเหมาะ
บรรยากาศภายในโรงทานค่ะ ประมาณนี้เนาะ
นี่ คือภาวะผู้นำมาตรฐาน เพราะฉะนั้นผู้นำทั้งหลายเรา
เยอะมากเลยท่านผู้ชม นี่นะคะ ประมาณนี้ อ๋อเหลืออีก <laughs> อีกหนึ่งค่ะ
มาหาในด้าน ทิศตะวันออกนะครับของศาลาแห่งนี้นะครับ คณะกรรมการมันเขียนรายชื่อไว้อยู่นะครับ ตามรายชื่อของท่านนะครับ พี่น้องโรงทาน โรงทานทุกๆโรงนะครับ